อักผัก
สวัสดีค่ะมิวี่
นั่งกันอยู่
วันนี้มิวี่ทำอะไรล่ะคะ
ผักกัด
โอ้ยวันนี้จะเป็นกูรู how to สอนแต่งหน้าใช่ไหมคะ อ่ะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ลิปสติก ไม่ใช่นี่ อันนี้เขาเรียกว่า
เอาไว้จอเลย
ยาทาเล็บใช่ไหมคะ
ทาหน่อย
ทาเหรอ เปิดเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บเปิดให้ อ่ะ เขาทำกันยังไงคะคราวนี้ นี่คืออะไร
เล็บ
อ๋อ ทาเล็บทำยังไงคะ อธิบายหน่อยสิคะ อ๋อ เหรอคะ เหรอคะ เขาเริ่มอย่างนี้เหรอคะเนี่ย โอ้
เอง
ย เก่งมากค่ะ
โอ้ยเขาทาเรียตายายท้ายแม่งชัด
ไหนคะ โอ้ สีนี้สีอะไรคะเนี่ย
บ่มีตังค์ เพื่อนจะ
สีชมพูเหรอคะ
ๆไม่
แล้วต่อไปคืออะไรคะเนี่ย สอดเล็บข้างนี้แห้งหรือยังคะ
เขาจะ มองก่อนว่าทำแบบไหนพอเขามองเสร็จเขาก็จะทำตาม
ไหนคะเอาข้างน้องมองดิ
พิจารณา
หนูทำให้เขาไง
สองข้างหรือว่าจะ
พอหนูทำให้เขาเขาก็ทำเหมือนที่หนูทำให้เขาไง
ทาลิปทาปาก โอเค พี่น้องมิวทาเล็บเองเลยนะคะ
จำ
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวพรุ่งโตขึ้นจะเป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นดารา
โตขึ้นจะเป็นอะไรคะ
เป็นดาราเลยเป็นหมอนะ
ไม่
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไร
เป็นช่างเสริมสวยเหรอคะ
เป็นนางแบบ
แต่
เป็นนางแบบ
เป็นนางแบบ
สมควรแล้วล่ะค่ะลูก
ใครเป็นนางแบบ
มันก็สมควรจะเป็นนางแบบแล้วนะรักสวยรักงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไหนนางแบบลองโพสท่ายิ้มหวานให้กล้องหน่อยสิคะ นิดนึงแล้วแล้ว แล้วนิดนึงทำยังไง อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ไอยิ้มหวาน เชิดหน่อยเชิด 45 องศา เชิด
โอ้ยอย่าไปเปลี่ยนทั่ว
จุ๊บโอ้ย นางแบบเริ่มเลอะไปหมดแล้ว นี่คืออะไรเนี่ย ไหนอะ ไม่ใช่อะมันไม่เห็นสี อ๋อจะทาอย่างนั้นเหรอ นางแบบท่าทางจะไม่ไหลแล้วค่ะ ก็จะจบการ how to เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว มิว
สวัสดีค่ะ
เอ๋จุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะ ยักคิ้วข้างเดียว ทำหน้ายักษ์ ทำหน้าลิง
อยาก
ทาผิดตะโบ
มันขึ้นไปเขาเพิ่งมาลงมา
ยิ้มหวาน
เห็นพี่ออยมันอาบน้ำมันบอกว่าพี่ออยอาบ
ยิ้มหวานเป็นนางงามทำยังไง
มันบอกว่าปวด
ยิ้มหวานแล้วเป็นยังไง ยิ้มหวานน่ะ
อ่ะ
ไม่ยิ้มหวานแล้วเหรอ
ฮะ
อ่ะงั้นจุ๊บๆหน่อยบ๊ายบายทีนึงแม่จะปิดกล้องแล้วค่ะคนเก่ง
มาแล้วหนังสือเป็นปึก มันจะสอบ
เร็วยิ้มหวานแล้วเร็ว
กินข้าวเสร็จมันขึ้นข้างบนแล้วมันจะสอบ แล้วเจ้านี่